สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับร้าน แอลเคพี นะครับ รถไถมือสองนะครับ นี้มีคิวจัดส่ง L4508DI นะครับ เก็บสภาพสวยครับ เปลี่ยนยางใหม่ 4 เส้นราคา 250,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผานก็ได้ผานใหม่ครับ ใครสนใจนะครับ โทรสอบถามได้นะครับ เราเก็บงานอย่างนี้ให้ทุกคันนะครับ อยู่ที่ข้อตกลงลูกค้านะครับ อยากเก็บงานหรือไม่นะครับ ถ้าไม่เก็บงานราคาก็จะถูกลงนะครับ แต่อันนี้ลูกค้าให้เก็บงานให้ครับ สวยครับ เก็บงานให้สวยครับ นี่ครับ ผานใหม่ครับ นี่ครับ เราเก็บงานให้นะครับ L4508DI ครับ ตัวนี้เป็นตัว DI ครับ นี่ครับ หรือใครกำลังมองหายันมานะครับ ยันมาคูโบต้า L47 49 51 แรงนะครับ ตัวยันมา72 แรงก็มีนะครับ รถเกี่ยวก็มีครับ 70 95 นะครับ ตัวรถเกี่ยวนะครับ นี่ครับ ตัว39 แรงก็มีครับ มีเก็บงานให้ลูกค้าอยู่นะครับ ส่งลูกค้าครับ นี่ก็เก็บงานยันมา49 ครับ อันนี้ L47 นะครับ L4708 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 300,000 ต้นๆแค่นั้นนะครับ ถ้าไม่เก็บงานก็ ถูกลงมาหน่อยนะครับ นี่ครับ นี้เป็นตัว 35 แรงนะครับ มา352 ครับ TLX ครับ นี่ครับ สภาพสมบูรณ์ครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่ครับ นี้ยังไม่ได้ทำอะไรครับ ยังไม่ได้ล้างครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ หากใครสนใจนะครับ และกำลังมองหารถไถมือสองนะครับ เนี่ยครับ รอให้ดูตามสภาพก่อนนะครับ อยากเก็บงานหรือไม่อยากเก็บงานก็ สอบถามได้ครับ นี่ครับ วันนี้จัดส่ง L45 ครับ นี่ครับ เก็บงานให้สวยทุกจุดครับ ไม่สวยเราไม่ทำครับ ร้านนี้ครับ นี่ เงาแวบเลยครับ รถของเราครับ รถอยู่ที่ร้านนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ นี่ครับ 35 แรงราคาแสนต้นๆเองนะครับ เนี่ยครับใครที่ใช้ 34 แรงนะครับ ผมว่าตัวนี้ใช้ดีกว่า 34 นะครับ นี่ครับ สนใจก็โทรสอบถามได้ครับ ร้านของเราราคาไม่แพงครับ ถึงราคาจะแพงแต่คุณภาพก็ใช้ได้ครับ นี่ครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปส่งรถก่อนครับผม